สวัสดีครับพบกับผมนะครับ Dome Vespa วัชรพลนะครับเดี๋ยววันนี้เราจะพาไปดูคลิปสั้นๆนะครับ 10 รายการแรกนะครับที่ลูกค้าออกรถไปแล้วนะครับแล้วเกิดอาการมึนๆงงๆนะครับมีอะไรบ้างนะครับเดี๋ยวเราไปชมกันนะครับผม
สวัสดีครับ สวัสดีครับ ผมเอกเวสป้าเอกสกูตเตอร์เจ้าเก่านะครับ วันนี้เนี่ยเราก็จะมาทำคลิปสั้นๆนะครับ ตอบคำถามนะครับ 10 คำถามแรกนะครับ เมื่อลูกค้าเนี่ยรับรถเวสป้าไปแล้วนะครับ จะเป็น 10 คำถามเนี่ยที่ลูกค้าถามเข้ามาค่อนข้างบ่อยนะครับ หลังจากรับรถเวสป้าไปแล้วนะครับ และวันนี้ผมมีช่างนัดนะครับ มาช่วยผมตอบคำถามพวกนี้นะครับ เดี๋ยวเชิญช่างนัดครับผม แนะนำเลยครับ
ครับผมช่างนัดนะครับ
ช่างนัดเนี่ยนะครับเป็นช่างที่ประจำอยู่ที่ร้านเวสป้าเอกสกูตเตอร์สาขาปากเกร็ดเนาะ
ใช่ครับ
และผ่านการอบรมจากทางเวสเปียหรือว่าประเทศไทยมาด้วย
ครับผม
โอเคเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับคำถามแรกนะครับ ไฟ Immobilizer นะครับเรามาดูกันนะครับที่กระพริบกระพริบอยู่เนี่ยนะครับ ช่างนัดมันคือไฟอะไรครับ
ตัวนี้จะเป็นไฟสัญญาณ ค้นหาของกุญแจครับพี่
กุญแจเนี่ยนะครับเวสป้าเนี่ยครับ จะมี2ดอกให้นะครับเวลาออกรถนะครับตัวนี้เป็นตัว master ตัวแข็งๆเนี่ยเก็บเลยนะครับ
ใช่ครับ
ตัวเนี้ย2ตัวนี้มันมีชิปอยู่ทั้ง2ตัวนะครับเราจะใช้ดอกนี้เท่านั้นดอกนี้เราเก็บเลย
เก็บไว้ให้ดีเลยครับ
ใช่ตัวนี้นะครับ ที่ช่างนัดหมายความว่าก็คือมันจะกระพริบกระพริบอย่างเงี้ยถ้าเราไม่ได้ใช้รถ48ชั่วโมงเนี่ยใช่ไหมฮะ
ใช่ครับถ้าไม่ได้ใช้รถนี่จะอยู่ได้48ชั่วโมงก็จะดับลงมันจะไม่ได้กระพริบตลอดเวลา
หลังจาก48ชั่วโมงปุ๊บไฟนี้ดับทันที
ใช่ครับ
นะครับหรืออีกวิธีนึงเนี่ยเปิดสวิตช์ปุ๊บ มา on ปุ๊บไฟตัวนี้จะดับทันที
ใช่ครับ
นะครับผม นะครับ โอเคอันนี้ก็คือหมดคำถามข้อแรกไปนะครับก็คือไฟ immobilizer นะครับ
ใช่ครับ
คำถามที่2นะครับคือไฟตัวนี้ครับรูปกาน้ำมันเดี๋ยวมันจะเด้งกลับมานะครับโอ้เพียง ไฟกาน้ำมันคืออะไรครับช่างนัด
ตัวนี้จะเป็นตัวมันจะมีเซ็นเซอร์แรงดันน้ำมันนะครับมันจะโชว์ ในระหว่างที่เรา on สวิตช์ ตัวนี้ถ้าเราสตาร์ทรถเนี่ยก็คือจะดับลง ครับ
พอเรากดสตาร์ทปุ๊บมันจะดับไป อันนี้คือปกติ
ปกติครับตัวนี้
นะครับต่อไปนะครับ คำถามที่3ครับ ไฟ ที่กระพริบกระพริบตรงนี้นะครับที่เขียนว่า ABS เนี่ยช่างนัดคืออะไรครับ
ตัวนี้จะเป็นสัญญาณเป็นเซ็นเซอร์ ABS ครับผมตัวนี้มันจะกระพริบ อย่างนี้เป็นปกตินะครับถ้าเราใช้ความเร็ว 5-10 กิโลเมตรต่อชั่วโมงจะหายไป
อ๋อก็คือเวลารถมันเคลื่อนไปแล้ว
จะดับลง
5-10 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ยมันจะดับหายไป
ใช่ ใช่ครับ ใช่ครับ
อ๋อโอเคแสดงว่ามันกระพริบเหมือนเป็นโหมด standby มันอยู่
ใช่ครับเหมือน
อ๋อ
ครับ
แต่ตัวนี้ในรุ่น Vespa LX 125 กับ Vespa S 125 จะไม่มี
จะไม่มีครับผม
เพราะว่ามันไม่มีระบบ ABS
ABS ใช่ครับ
ในเบรกของเขาข้อที่4นะครับ คำถามนี้เจอบ่อยมาก เพราะว่า มันเป็นกลิ่นครับ มันจะมีกลิ่นนะครับทางด้านช่วงตรงนี้นะครับตอนออกรถกลิ่นไม่ไหม้ครับช่างนัดมันคือกลิ่นอะไรครับผม
ตัวนั้นจะเป็นกลิ่นของท่อไอเสียนะครับถ้า รถออกไปใหม่ๆเนี่ยมันจะมีการเผาไหม้ของพวกใยแก้วข้างในท่อเป็นสีเคลือบของท่อ
แล้วก็สีท่อด้วยเนาะ
ใช่ครับ
มันก็เลยอาจจะทำให้มีกลิ่นในช่วงแรกนะครับแต่ใช้ไปสักพักปุ๊บกลิ่นมันก็จะหา
ใช่ครับ สัก 100โล จะหายไป
อ๋อโอเคเป็นคำถามข้อที่5นะครับเสียงเบรก จากด้านหน้าเวลากำเบรกหน้านะครับเวลาขับนะครับเสียงมันจะมาจากด้านนี้นะครับเสียงจี๊ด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 นะครับตอนออกรถช่วงแรกเนี่ยมันคือเสียงอะไรครับช่างนัด
เสียง ผ้าเบรกนะครับผ้าเบรกของที่ทางเวสป้าเขามอบมาให้เนี่ยจะเป็นผ้าเบรกผสมกับทองแดง
อ๋อแล้วผ้าเบรกเขาจะค่อนข้างแข็งด้วยใช่ไหมครับ
ค่อนข้างแข็ง ใช่ทำให้เกิดเสียง
ก็อาจจะ
แรกๆใช่ครับ
เสียงช่วงแรกแต่เดี๋ยวไปใช้ไปสักพักเนี่ยมันก็จะดีขึ้น
ดีขึ้นครับดีขึ้น
โอเคต่อไปเนี่ยคำถามข้อที่6เลยนะครับคำถามข้อที่6ของเราเนี่ยนะครับเวลาเติมน้ำมันนะช่างนัดอธิบายหน่อยว่าเวลาที่ลูกค้าเติมน้ำมันเนี่ยเขาควรทำยังไงครับผม
ครับ ถ้าให้ดีเลยครับให้มีผ้าให้ผืนหนึ่ง
ผ้าให้ผืนหนึ่งใช่ไหม
ใช่ครับไว้รอง ขณะที่กำลังเติมน้ำมัน
ผ้าก็ห่อไว้ช่วงนี้เนาะเวลากันน้ำมันกระฉอก
ใช่ครับ ใช่แล้วก็บอก
นะครับ
คนเติมน้ำมันหรือว่าปั๊มที่ใช่ครับ
บอกน้องที่ปั๊มเนาะบอกว่าน้องครับกดเบาๆหน่อยนะครับแล้วเราก็ทำท่านี้ก็ได้ครับถืออย่างเงี้ยครับเขาจะได้เก่งๆนะครับเลยไม่กล้ากดแรงนะครับ
ครับ
เดี๋ยวเพราะว่าสีเวสป้าเนี่ยโดยเฉพาะสีด้านเนี่ย
ใช่ครับ
มันต้องการความดูแลเป็นพิเศษนะ <laughs> สีด้านนี้ต้องโดนไม่ได้นะครับโดนน้ำมันไม่ได้นะครับไงก็ห่อไว้อย่างเงี้ยครับเวลาเติม
ใช่ครับสีด้านนี้ โดนไม่ได้เลย ใช่
ลูกค้าที่เพิ่งรับรถเวสป้าไปเคยได้ยินเสียง เหมือนเสียงพิเศษไหมหอนหอน ล้อเล่นนะครับมันเป็นเสียงของตัว safety valve ในถังน้ำมันมันดังยังไงครับ
safety ว่า มันจะอืม
มันจะดังอืด
อืม
อืดอย่างเงี้ยแต่ว่าตอนที่เราขับรถเสร็จแล้วแล้วเราจอดนะครับมันถึงจะดังนะครับ
ใช่ครับแรงดันน้ำมันในถังเราจะเยอะเวลาเราขับรถเครื่องมันร้อนเงี้ยมันก็จะมีคายบ้างดูดเข้าไปบ้างเงี้ย
อ๋ออ๋อ
ตัวระบบ safety valve ทำงาน มันเลยเกิดเสียง
อ๋อโอเคแต่มันก็เกิด สักพักเนาะแบบว่าแบบที่เราขับรถมาร้อนๆหรือว่ารถ
ใช่ครับ ถูกต้องใช่ครับใช่ครับ
จอดอยู่ร้อนๆเนาะ นะมันจะเกิดเสียงดังตืด ตืดก็ไม่ต้องตกใจนะครับตัวนี้สักพักเดี๋ยวมันก็จะหายไป
ใช่
นะครับผมเป็นทุกคัน
เป็นทุกคันครับ
นะครับอันนี้นะครับโอเคต่อไปนะครับเราก็ จะไปดูเรื่อง ของ GTS 300 นะครับ GTS 300 เนี่ยมันจะมีแตกต่างอันนี้เฉพาะรุ่น GTS 300 นะครับมันจะมีเสียงเนี่ยที่ดังมากเลยมาตรงช่วงแผงหม้อน้ำตรงนี้คือเสียงอะไรครับ
ดังมาก ตัวนี้จะเป็นเสียงของพัดลมครับพัดลมของ GTS 300 เนี่ยเสียงจะค่อนข้างดัง ดังมากเลยทีเดียวครับผมตัวนี้จะ
อ๋อมันจะอยู่ช่วงไหนครับแต่นี่มันเป็น
อยู่ช่วงนี้
GTS 150 นะแต่ว่าเดี๋ยวให้ช่างนัดชี้ให้ดูนะครับมันอยู่ช่วงไหน
ใช่ครับเสียงจะมาจากบริเวณนี้นะครับ ตัวนี้ พัดลมจะทำงาน
ข้อที่9นะครับเป็นวิธีสตาร์ทนะครับสตาร์ทรถเนี่ยเรื่องขาตั้งข้างเนี่ยช่างนัด demo หน่อยทำยังไงครับขาตั้งข้าง
ขาตั้งข้างครับถ้าเอาลง รถ จะสตาร์ทไม่ติดนะครับผม ต้องเอาขึ้นก่อนนะครับถึงสตาร์ทติดตัวนี้ สาธิตครับ ตัวนี้ เปิดสวิตช์ขึ้นมากำเบรกด้านในด้านหนึ่งก็ได้ครับกดสตาร์ท แล้วกดสตาร์ทครับ ถ้าขาตั้งข้างลง ดับนะครับ ถ้าเราสตาร์ทไม่ติด
อ๋อเอาง่ายๆนะครับผมสรุปให้นะครับขาตั้งข้างขึ้นกำเบรกให้แน่นให้ firm แล้วก็กดสตาร์ทนะครับนี่คือวิธีสตาร์ทของรถเวสป้า
ที่ถูกต้องใช่ครับ
โอเคโอเคจริงๆมันมีอีกอย่างหนึ่งขอเพิ่มเข้าไปรายการที่9ได้ไหม วิธีตั้งรถเวสป้า ผมชอบมากเลยเพราะบางคนเนี่ยใช้สุดแรงเลยช่างนัด
ใช้ เท้านะครับเท้าด้านขวาครับ แค่ ออกแรงที่เท้าไปเฉยเราไม่ต้องไปดึงอะไรเลยครับ
ไม่ต้องดึงเลยนะครับแค่ส่งน้ำหนักไปที่เท้าขวา มือซ้ายมือขวาดู position นะครับ แล้วก็เหยียบฝั่งนี้ ไม่ต้องยกรถนะครับใช้น้ำหนักเนี่ยลงไปที่เท้าขวา มันจะขึ้นมาครับง่ายมากเลยอันนี้เป็นเทคนิคดีๆสำหรับท่านผู้หญิงเลยที่ใช้รถเวสป้า
ใช่ครับ ใช่บางคนดูรถนี่อาจจะหนัก
ใช่เพราะว่ากลัวไม่ขึ้นแล้วบางคนเนี่ยบางทีเพิ่งได้รถมาใหม่นะโอ้โหกระชากรถอย่างนี้เลยนะครับโหอันตรายเนาะบางทีก็อาจทำให้ล้มแปะได้
กลัวไม่ขึ้นอย่างนี้ ใช่ครับ ครับ ใช่ครับ ล้มได้ใช่
นะครับผมทีนี้ คำถามสุดท้ายแล้วคำถามที่10สำคัญมากเลย
ครับ
คือ warranty คืออะไรครับ warranty เนี่ยเป็นการรับประกันเครื่องยนต์นะครับ3ปีหรือ 30,000 กิโลของทางรถ Vespa เขาบริษัทแม่เขา Vespiario ประเทศไทยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย warranty ตัวนี้นะครับมันจะขึ้นอยู่อะไรครับขึ้นอยู่การที่ลูกค้าเข้าศูนย์เช็คระยะนะครับจำง่ายๆ เช็คระยะ 1,000 โลแรก 5,000 โล 10,000 โล 15,000 20,000 25,000 30,000 โลนะครับ แล้วถ้าลูกค้าเนี่ยใช้ไม่ถึงระยะของเขาเนี่ยให้นับเป็นจำนวนเดือนแทนนะครับ 10,000 โล หรือ 1 ปีให้นับอย่างนี้เอานะครับเพราะบางคนเนี่ยใช้รถน้อยมากนะครับปีนึงเนี่ยเพิ่งจะขับ 1,000 โลเพราะฉะนั้นเนี่ยลูกค้าเนี่ยเพื่อจะเป็นการรักษา warranty นะครับ ก็ให้นับจำนวนเดือนแทนนะครับแทนที่จะนับเลขไมล์เนาะตามระยะก็จะมีเปลี่ยนเม็ดตุ้มศูนย์นะครับตามนี้เพื่อรักษา warranty ของเราเพราะว่ารถเวสป้าเนี่ยเป็นรถที่นำเข้านะครับพอรถที่นำเข้าเนี่ยเรื่องอารมณ์อะไหล่เนี่ยจะราคาค่อนข้างสูงเราเป็นร้านเราอยากจะให้ลูกค้าเนี่ยรักษา warranty อยู่แล้วแหละนะครับก็ยังไงก็ช่วงแรกนะครับ3ปีหรือ 30,000 กิโลก็เข้าศูนย์เช็คระยะก่อนนะครับเราก็ยินดีนะครับเข้าศูนย์เข้าได้ที่ไหนครับเข้าได้ทุกที่ที่ทางเวสเปียริโอประเทศไทยเป็นคนแต่งตั้งให้นะครับเพราะว่าทุกศูนย์เนี่ยเขาจะมีตายางประทับแล้วเวลาที่เขาทำเรื่องเคลมหรืออะไรอย่างเงี้ยเขาจะอิงจากตรงนี้แหละที่เราเข้าเช็คไหมอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าตอนนี้ข้อมูลมันออนไลน์ละทั่วประเทศละ10 ข้อครับตอบคำถามนะครับที่ลูกค้ารับรถเวสป้าแรกๆไปนะครับอาจจะมีคำถามนะครับยังไงก็เป็นเกร็ดเล็กๆน้อยๆนะครับก็ที่อยากจะบอกลูกค้านะครับในการใช้รถเบื้องต้นเนาะ
ใช่
ครับยังไงวันนี้ก็ฝากขอบคุณช่างนัดด้วยนะครับ
ขอบคุณมากครับ
ที่อุตส่าห์มาช่วยผมอธิบายนะครับ